จนถึงวันที่ 20 เลยนะครับผม ก็เชิญชวนน้องๆนะครับ แล้วก็โรงเรียนต่างๆนะครับ ส่งเด็กเข้ามาผู้ปกครองก็ส่งได้นะครับ
ส่งมาที่ไหนครับ
ส่งมาแข่งขันนะครับ สมัครที่
สมัครผ่านเว็บไซต์ที่เราแจ้งได้เลย
ผ่านเว็บไซต์นะครับที่เราแจ้งได้เลยนะครับ www.grc-thai.com นะครับ
โอเค ตัวเล็กมองกล้องลูก โอเคครับ โอเค ตัวเล็กกดไลค์ดิ กดไลค์ไว้ เยี่ยม ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น มองมองมอง โอเค
ระดับประถมศึกษานะครับ เห็นนะครับขออนุญาตน้องได้ดูนะ เดี๋ยวเดินมาตรงกลางเวทีนะครับบันทึกภาพอีกครั้งครับนนทบุรีทีม TNT Robot โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีจังหวัดปทุมธานี ทีมแซนแม็กครับโรงเรียนเทศบาลวัดกลางคอนโทรนะครับ ชนะเลิศ ทีมแซนแม็กครับโรงเรียนเทศบาลวัดกลาง